ไลฟ์เองงงเองตอนนี้งงมากเลยทุกคน แจ้งเตือน <laughs> งงกับระบบมากเลยคุณคืออีกไลฟ์หนึ่งมันยังคาอยู่เลยค่ะทุกคน งงมาก <chuckles> ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะมันมีการอัปเดตเฟซไม่ใช่สิ มีการอัปเดตช่องอันนี้หรือเปล่าช่องแดงหรือเปล่าคุณแม่งงแล้วเนี่ย เมื่อกี้กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ตั้งแบบ พอใกล้ๆจะ1 ชั่วโมงระบบขึ้นตัดซะงั้น แก้ไม่ได้เลยสวัสดีนะคะสวัสดี2,000บ้านนะคะ โอ้เมื่อกี้กำลังคุย มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์คุยด้วยอ่ะ ระบบตัดไปซะงั้น อ๋อก็ไม่ได้อัปเดตอะไรนะพูดถึงอ่ะ ก็ได้อยู่นะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้งงมากอ่ะมันจะเป็นไลฟ์สดซ้อนไลฟ์สดหรือเปล่าคุณแม่น่ะ อืม อ่ะขยับออกไปอีกหน่อย อืม โห อันนึงก็ยังไม่ลงเลย สวัสดีนะคะ เวลาระบบมันขึ้นพักสายตาเงี้ยแล้วมันจะกลับมาอีกทีหนึ่งเหรอคะหรือว่ายังไง แม่งงมากเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ลงเลย สวัสดีนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นไลฟ์รอบใหม่
เวลา ก็อัดคลิปมาก่อนอาจจะมาใส่แบบเสียงคำบรรยายทีหลังอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น ค่อนข้างจะเรียบ
เนี่ยคุณแม่อยากจะออกไอ้ค้างไลฟ์นี่มากเลยอะทุกคน
ค่อนข้างจะเรียบ ก็แล้วแต่จังหวะค่ะ
<chuckles> สวัสดีเพื่อนๆนะคะ
จะเรียบ
เดี๋ยวลอง
ก็แล้วแต่จังหวะค่ะ
งง ไลฟ์นึงยังตัดไปเลย
ข้างจะเรียบ ก็แล้วแต่จังหวะ
ขอบคุณ ทำไมยะ คือหน้าจอมันขึ้นค้างไลฟ์สดสองไลฟ์สดเลยคุณแม่ไปไม่ถูกเลยทุกคน ไปไม่ถูกแล้วเนี่ย <chuckles> งงแล้วตอนนี้ไปไม่ถูกเลยทุกคน หรือว่ามันขึ้นค้างเฉยๆแต่ว่าเนี่ยมันยังไม่ได้แบบว่าจบอันนี้เลยนะ มันยังไม่ได้จบแบบว่าสิ้นสุดการไลฟ์สดนะ
ยายทีหลังอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น ค่อนข้างจะ เรียบ เมื่ออาทิตย์ก่อนเราจะไม่ใส่แบบเสียง
คืออยากจะลงอันนี้มากเลยอ่ะ อะ สวัสดีนะคะ
เราจะไม่ใส่แบบเสียงคำบรรยาย
เมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งประมาณก็คุยกันเราแบบมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์มาส่งสติกเกอร์อะไรใช่ไหมแล้วมันก็ตัดไปเลยตัดไปตอนที่55นาที เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นแบบค้างๆแล้วคุณแม่ก็เลยงงมากเลยค่ะตัวเนี้ย
เมื่ออาทิตย์ก่อนเราจะไม่ใส่แบบเสียงคำบรรยาย ก็จะเป็น ค่อนข้างจะเรียบ
เนี่ย
เมื่ออาทิตย์ก่อนเราจะไม่ใส่แบบเสียง
ค้างเลย <chuckles> ค้างเลยค่ะ คุณแม่ มึนตึ๊บแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้มึนแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังงงแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้มือแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังงงแล้วค่ะทุกคน
กำลังงงกับไลฟ์สดมาก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องลงเราต้องลงอันนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยกดใหม่มันจะเป็นลักษณะเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานนี้เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็คุยคุยอยู่ดีๆก็แบบให้พักสายตาแล้วก็คุณแม่ก็โอ้อะไรก็ไม่รู้ <chuckles>